โอเคครับผมแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีกับทุกคนนะครับก็กลับมาพบกันเดิมกับ DVG Channel คลิปที่ร่วมกับเกม อ่า Roblox เกมแมปมีกับ Roblox เกมนี้ผมแมปมีชื่อว่า Push Dummy Down the Sparta Hole นะครับผม อ่าเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวพวกแบบเออให้เราอะผมทำการเออผลักพวกตุ๊กตาดัมมี่นะฮะเนี่ยมันจะมีตุ๊กตาดัมมี่เป็นรูปนูบนะฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยมันจะเป็นมันนี้ครับให้เราผลักลงไปเลย ยังไม่ทันผลักก็ล้มแล้วนะครับผมตุ๊กตาโอ้ยเอ้ยเอ้ยจะฆ่าเรามันจะฆ่าเรา ไอ้หมอนี่มันมันกูมันมันมันกวนมากเลยนะไอ้เจ้าหมอนี่ เมื่อกี้เมื่อกี้มันไล่ฆ่าทุกคนเลยเมื่อกี้ <laughs> นะ โอเค นี่นะครับคุณผู้ชมครับเราจะมาผลักมันลงไป นะครับผมเนี่ยผลักลงไปเลยครับ ผมผลักมันลงไปไม่พอนะครับผมก็ตกลงไปพร้อมมันด้วย reset ได้ไหม reset ได้ครับ reset ได้ เกมนี้ผมเล่นมานานแล้วนะเกมนี้ผมผมจำว่าผมเล่นนานมากนะฮะก่อนที่จะ cast เกมอีกเนาะ ไม่ยังไงอ่ะมันกดได้มันกดได้นี่ มันก็กดได้นี่วะเฮ้ยเฮ้ย เอาคุณยืมรถหน่อยไปไปไปออกรถออกรถไปเลยออกรถ ขับรถเป็นไหมเนี่ยฮะเอ็งขับรถเป็นไหมเนี่ย ไอ้ตกตกอ่านายไงตก โอ้โหโอ้ระเบิดเป็นกุ๊กกุ๊กระเบิดเป็นจุน ทำไมไอ้ไอ้หมอนี่ไอ้หมอนี่ชุดสไปเดอร์แมนมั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 นฟันพี่เลยเหรอ ฮะ โอเคคุณผู้ชมฮะ เมื่อกี้เจ้าหมอนั่นมันฆ่าไปนะครับปาเป็นไงโดนโดนเอาคืน เป็นไง เดี๋ยวจะมาผลักกันผลักลงมาไปไปเลยยาย reset ด้วยครับคุณผู้ชมฮะ เราก็จะมาผลักมันลงไปครับ แมปนี้มันก็ไม่มีอะไรหรอกคุณผู้ชม มันก็แค่ให้เรามา ทำการเอ่อแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ ไล่มาไล่ เอ่อไล่ไล่ตีพวกแบบไอ้มามาทำการเรียกว่าเฮ้ยทุกคนหน้าเอ้ยทำไมหน้าเราเป็นอย่างนี้ทุกคนไหมนะ นี่ผมไม่รู้นะฮะ <laughs> โอ้ย โดนโดนฟันโดนฟันเดี๋ยวแป๊บนึงโดนฟัน นี่ นี่ผลักลงไป คิดซะว่าเหมือนเรากำลังโกรธเพื่อนนะครับ แมปนี้น่าจะเป็นแมประบายอารมณ์ได้นะครับคุณผู้ชมฮะ ไอ้หมอนี่ ไอ้หมอนี่เอ้าเฮ้ย เอานั่งใกล้มันเลยนี่ว่า ไอ้ขับลงไปเลยขับรถลงไปก่อนที่มันจะมาฆ่าเราลงขับรถขับรถ ขับไปเลยขับไปเลย เอ้าออกทำไมเอ้า ออกไปออกทำไมอ่ะโอ้ยป้าป้าป้าเราขับเองป้าอ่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 าเอ้ยเอ้ยเอ้ย นั่นเรียบร้อยตาย <laughs> นั่นเนี่ยเรียบร้อยคุณผู้ชม เรารถไปไหนแล้วอะ ตกลงไปแล้ว เอ้าตกเอาเราเราตก <laughs> ตก ตก โอ้ไอหมอนี่มันไปโกรธใครมาไล่ฟันทุกทุกคนเลย มีคนด่าบ้างไหมนะถามหน่อยเถอะนะ ไม่มี ไม่มีไม่มีใครใครด่ามันเลยเหรอถามตรงๆเลยเราเอาแบบเอาตรงๆเลยไม่มีใครด่ามันเลย เราจะสามารถขับรถชนเจ้าพวกนี้ได้นะครับคุณผู้ชมครับ แล้วนี่มันคืออะไรอะปืนเหรอ มันเป็นมันคือมันคืออะไร นี่อะไร เชล potion กินแล้วอ๋อ เหมือนแบบฮิวฮ่าฮ่ามึงทำอะไรกูไม่ได้กูมีน้ำยา potion นะเว้ย กูมีน้ำยา potion นะ <laughs> นะ น้ำยา potion กูมีน้ำยา potion นะบอกให้ เอ้ยเจนี่มันไอ้เจไอ้ดำนี่มันฆ่าหมดทุกคนเลยเหรอ มันฆ่าทุกคนหมดเลยอ่ะ มันมันนี่มันนี่มัน map map อะไรวะ เฮ้ย เรา เรากินเร็วเกินไปไหม มันเร็วเกินไปไหมที่เราจะไปกิน ที่ที่เราจะดื่มมันอะ เฮ้ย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 พวกเอง พวกเองสองคนทำอะไร พวกเองสองคนทำอะไร จะฆ่าเราเหรอ เฮ้ย ดื่ม ดื่มน้ำยาแล้วมันเป็นไง ฮิวไหม เลือดไม่ฮิวเหรอ ชีพ เลือดไม่ฮิว <laughs> ไม่ฮิวด้วย นะฮะ คุณผู้ชมอะเลือดมันไม่ มัน มัน มันไม่ฮิวอะ มัน มันก็แค่แบบ เลือดมันก็ไม่ฮิวด้วย มันบอกว่า shield shield potion น้ำยาเหมือนแบบเหมือนแบบเหมือนแบบมันอ๋อหรือว่าเป็นน้ำยาแบบอ๋อหรือว่าตอนแรกผมนึกว่าเลือดมันจะฮิวด้วยไง หรือว่าอ๋อเป็นน้ำยาป้องกันป่ะ shield น่าจะเป็นเหมือนกับเกราะแบบเหมือนว่าพวกเกราะพวกแบบเคยเห็นพวกนักดาบไหมคุณผู้ชมอะที่ว่ามันจะเป็นแบบพวกแบบเวลานักดาบเขาแบบเออเวลาเขาจะโดนฟันเขาเขาจะมีเออเขาเรียกว่าเกราะคอยป้องกันเป็นโล่อะเป็นโล่ประมาณนั้นนะ อันนี้ผมอันนี้ผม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 ไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้นะ ตามแบบเออเท่าที่ผมเออเรียกว่าสันนิษฐาน สันนิษฐานฮะมาลองฟันดูดูสิฟันดูสิฮะดูมีน้ำยา shield potion อ่ะจะมีน้ำยา shield potion อะไรอ่าเนี่ยผมพิมพ์ไปเลยอ่าหยุดฆ่าทุกคนเดี๋ยวนี้อ่าหยุดฆ่าทุกคนเดี๋ยวนี้อ่ามีคนหนึ่งเขาพิมพ์มาแล้วครับ เป็นคำอุทานแบบอ่าแต่ผมส่วนผมก็พิมพ์มาเลยว่า stop kill everyone please หยุดกรุณาหยุดฆ่าหยุดฆ่าทุกคนได้แล้ว ฉันขอร้องอะอะไรประมาณนั้นนะครับ นะแบบแบบอะไรประมาณว่า เออ หยุดฆ่าทุกคนได้แล้วประมาณนั้นนะโอเคครับคุณผู้ชมครับผมว่าแมปมันน่าจะมีเอ่อประมาณนี้นะครับเว้ยโอเคคุณผู้ชมครับ ผมว่าแมปมันน่าจะมีประมาณนี้นะครับ คุณผู้ชมฮะ ก็ถือว่ามันก็เป็นแมปแบบแนวคลายเครียดเนาะโกรธใครมาก็มาระบายนี้ได้ครับผมก็โอเคอย่าลืมโอเคครับผมก็ใครที่ชอบนี้ผมก็อย่าลืมผมจะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมก็อย่าลืมกดทืบไลค์ครับผมก็โอเคอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ